คู่หมั้นหนุ่มของว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศเนเธอร์แลนด์ สักยันต์เป็นภาษาไทยที่ต้นแขนด้วยคำว่า อูบุนตู ซึ่งมีที่มาจากปรัชญาแอฟริกาใต้ ที่แปลว่าฉันเป็นฉันได้ เพราะเราทุกคนคือเราค่ะ ตามแนวคิด The Oneness แล้วนะคะ เราทุกคนบนโลกใบนี้คือหนึ่งเดียวกันค่ะ เราควรจะมีความเมตตา ความเคารพ ความเห็นอกเห็นใจ และไม่ตัดสินซึ่งกันและกันเป็นเรื่องที่ดีของความสามัคคีบนโลกใบนี้นะคะ แล้วว่าที่นายกรัฐมนตรีหนุ่มคนนี้เขาคือใครกันนะ ลอฟ อาร์โนดัช แอดเรียนัส เจเซน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่เมืองเวเกลของประเทศเนเธอร์แลนด์ เขาจบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทสาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยลาดบูดและทำงานในหน่วยงานการไฟฟ้าของประเทศเนเธอร์แลนด์ เขาเริ่มทำงานในฐานะนักการเมืองเป็นที่ปรึกษาด้านนโยบายของปี สองพันสิบ จนกลายเป็นผู้นำรัฐสภาที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ตัวแทนจากพรรคเสรีนิยม ดี หกสิบหก ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เขาเคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสภาพภูมิอากาศ และนโยบายพลังงานของประเทศเนเธอร์แลนด์ และเคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในเดือนมกราคม ถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ในชุดรัฐมนตรีของนายกมาร์ครูเท่ค่ะ ด้านชีวิตส่วนตัวนะคะ ลอฟได้คบหากับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่านิโคลัสคีแนน เขาเป็นนักกีฬาฮอกกี้ชาวอาร์เจนตินาค่ะ โดยเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกมาแล้ว ซึ่งทั้งคู่คบหากันมา สาม ปีก่อนจะประกาศหมั้นในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ